สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการบุญรวีตีหม้อบุญรวีตีข่าว ก็กลับมาพบกับท่านทั้งหลายอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับไอ้ตีหม้อมันก็ต้องโป้งโป้งโป้งแบบนู่น ในเมียนมาแล้วเวลานี้เมียนมาเขาก็ชู3 นิ้วเหมือนกัน บ้านเราก็3 นิ้วเหมือนเดิม มาเพิ่มการตีหม้อ เพราะว่าเราเป็นพันธมิตรกับ พี่น้องประชาชนชาวเมียนมาก็เลยต้องมาตีหม้อไล่เผด็จการกัน งานนี้มันยังไม่จบครับ ไม่จบ ผมถึงบอกพี่น้องทั้งหลาย บอกว่าไม่มีทางที่เผด็จการ จะชนะประชาชน ไม่มีทางครับที่เผด็จการจะชนะประชาชน ประชาชนเท่านั้นที่จะชนะ ต้องอาศัยวันเวลาและรอเวลาที่จะชนะผมถึงบอกกับท่านทั้งหลายว่า สู้ครับ สู้คนไทยสู้โว้ย นี่คือคนไทยสู้โว้ยครับ มันจะต้องสู้คือพูดแบบภาษาชาวบ้านเอาละวันนี้เป็นเทศกาลตรุษจีนซินเซียยูอีซินนี้ยั่วชัย และก็ซินเหนียนค่อยเลอกงสีคว้าฉาย ก็ขอให้มีความสุขกับทุกคนนะครับสำหรับในเทศกาลตรุษจีนเรามีความหวังเรามีความ ประสงค์ที่จะมีชีวิตที่ดีกว่าซินเซียยูอีเป็นหนี้ต้องใช้นะครับคุณประยุทธ์คุณประยุทธ์ เป็นหนี้ไม่ใช้เขาไม่ได้เสียหายเสียชื่อเสียเสียงตอนนี้หนี้สาธารณะ8 ล้านล้าน9 ล้านล้านใกล้10 ล้านล้านเข้ามาแล้วครับ เอาละวันนี้จะคุยกันถึงเรื่อง จดหมายรักจากเพื่อนรักครับ จากเพื่อนรักของพลเอกประยุทธ์ ที่ อยู่ประเทศพม่า พลเอกมินอ่องหลาย แต่หลายคนเรียกว่า มินอวยหัวข่องก็แล้วแต่ จะเรียกอะไรก็แล้วแต่ ประยุทธ์เพื่อนรัก กูชนะแล้วโว้ย ชนะยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง แต่สิ่งที่กระผมจะเรียนให้ท่านทราบวันนี้ว่าคนไทยสู้เว้ย เวลานี้มีเสื้อยืดมาแล้วครับ ที่บอกมา 2-3 วันนั้นวันนี้มีแล้วครับ เพื่อ เป็นเครื่องเตือนใจกับท่านทั้งหลายสำหรับแฟนคลับที่เข้ามาชมรายการข่าวทะลุไมค์ และหลังจากชมรายการข่าวทะลุไมค์เลี้ยวเข้ามาชมรายการบุญรวีตีข่าวหรือจะเรียกบุญรวีตีหม้ออะไรก็แล้วแต่ เป็นรายการต่อจาก ข่าวทะลุไมค์ วันนี้ก็ เป็นวันพฤหัสบดีตรงกับวันที่ 11 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2564 ครับช่วงในเทศกาลตรุษจีนสำหรับเสื้อสวยๆนี่นะครับ นี่แหละครับสวยจริงๆครับ ผ้าแคตตอนอย่างดีผ้าแคตตอนอย่างดี ไม่มีลอก และก็ไม่มีย้วยไม่มีหด เรียกว่าใส่แล้วสวยงามสง่ามีสองสีด้วยกันอันนี้สีขาวนะครับสีขาว สีขาวแล้วก็อันนี้สวยสวยสวย ใครที่ชอบสีขาวก็สวยครับผมชอบทั้งสองสีสีดำก็สวยครับเราทำไว้สองสีเท่านั้นสีดำสวยมาก สีดำสวยมากด้านนี้เป็นโลโก้ของ YouTube มีรูปไมโครโฟน รูปไมโครโฟน รายการข่าวทะลุไมค์ ข้างล่างก็เป็นลายเซ็นของบุญรวียมจินดาเจ้าของรายการสำหรับแฟนคลับทั้งหลายอยากจะได้เป็นที่ระลึก และก็ลายเซ็นผมเป็นที่ระลึกก็เก็บไว้ นะครับแล้วก็ตัวใหญ่ๆนี่ก็ข่าวทะลุไมค์ ข้างล่างก็เป็นคนไทยสู้โว้ย ไอ้คนไทยสู้โว้ยเนี่ยหลายคน คอมเมนต์มาบอกเฮ้ยมึงจะสู้กับใครวะไอ้บุญรวี เราไม่ได้สู้กับใคร ผมไม่ได้สู้กับรัฐบาลไม่ได้สู้กับพลเอกประยุทธ์เราสู้กับสิ่งที่ไม่ถูกต้องในบ้านเมืองนี้ เราสู้กับความอยุติธรรมความไม่ยุติธรรมในเบื้องบ้านเมืองนี้ เราสู้เพื่อให้เกิดความเสมอภาค ให้ ผู้ปกครอง แห่งบ้านเมืองนี้ได้รู้ว่าคนเราก็คือคนเหมือนกัน คนเหมือนกันเสมอภาคเท่ากัน อันนี้มันเป็นเครื่องเตือนใจว่าคนไทยสู้โวยสู้โวยก็คือว่าเราจะไม่ยอมแพ้ไม่ว่าที่ไหน ไม่ว่าในยุคสมัยใดก็แล้วแต่ คนไทยเรายังมีจิตใจ ที่มีความยุติธรรมเมื่อคุณสร้างความอยุติธรรมให้เกิดในบ้านเมืองนี้ คนไทยก็ต้องประกาศ ชูกำปั้นหรือว่าชูสองนิ้วบอกว่าคนไทยสู้โว้ย เราไม่ได้สู้กับใครเราสู้เพื่อนำระบอบประชาธิปไตยสากลหรือเสรีประชาธิปไตยกลับมาสู่บ้านเมืองนี้กลับมาสู่คนไทยเราสู้เพื่อให้พี่น้องทั้งหลายที่ตกงานอยู่ในเวลานี้ได้มีงานทำ ระกำลำบากมากไม่ใช่ตกงานแค่หลักแสนหลักล้าน หลายสิบล้านที่พี่น้องไม่มีงานทำ พี่น้องทั้งหลาย เรียกว่าทั้งอาทั้งน้าทั้งพ่อทั้งแม่แม้กระทั่งลูกแม้กระทั่งเด็กที่จบใหม่อายุ 18 ถึง 25 จบปริญญาตรีหรือว่าจบต่ำกว่านั้นเวลานี้หางานทำยาก หางานทำยากเราก็ต้องสู้ครับ เราก็ต้องสู้เด็กจบมาปีละ500,000 กว่าคน2 ปีล้านกว่าคนรัฐบาลหางานได้ให้ไม่เกิน 10% คือ 100,000 คนโรงงานต่างๆพากันปิดหมดปิดหมด ไม่ใช่ว่ามันปิดจากโควิดนั่นก็คือส่วนหนึ่งที่เกิดจากโควิดแต่ปิดเพราะการบริหารราชการแผ่นดินที่ไม่มีประสิทธิภาพมันทำให้โรงงานเขาหนีไปอยู่ในพม่าขออภัยหนีไปอยู่ในเวียดนามมากมายก่ายกองโรงงานแรกๆเป็นโรงงานจากญี่ปุ่นที่มาเปิดในประเทศไทย ปิดโรงงานปิดโรงงานปิดโรงงานหนีไปอยู่ในญี่ปุ่น โรงงานญี่ปุ่นหนีไปอยู่ ในประเทศเวียดนามโรงงานที่ประเทศจีนหนีมาอยู่ที่เวียดนามรัฐบาลญี่ปุ่นเขาเอื้ออำนวยทุนรอนให้เขาจ่ายสตางค์ให้ เขาจ่ายสตางค์ให้สำหรับโรงงานที่ย้ายฐานผลิตจากเมืองไทยไปเวียดนามเนี่ย มันน่าช้ำใจไหม มันน่าเจ็บใจไหมเพราะอะไรล่ะครับเพราะเราไม่ได้ปกครองบ้านเมืองเป็นระบอบเสรีประชาธิปไตยก็ทำให้ต่างชาติที่เขาเข้ามาตั้งโรงงานเนี่ยเขาไม่อยากมามาแล้วมันไม่เกิดความยุติธรรมเขามองบ้านเราเป็นประเทศมาเฟีย หลายประเทศที่เป็นสากลเป็นอารยประเทศหรือว่าเป็นมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาเขาก็ตัด GSP เราปีที่แล้ว2 ครั้งในสหภาพยุโรป 28 ประเทศเขาตัด GSP ตัดสิทธิทางภาษีเราส่งสินค้าไปสาขายเรามีราคาลงทุนต้นทุนที่แพงกว่าสินค้าที่ผลิตจากประเทศเวียดนามนี่คือความช้ำใจของนักลงทุนเมื่อเขาหนีไปหมดเราจะเอางานที่ไหนทำล่ะครับ มันไม่มีเพราะว่าบ้านเมืองเราอย่างที่คุณประยุทธ์บอกตั้งแต่ปี 2120 เราเปลี่ยนแปลงจากสภาพเกษตรกรรมไปสู่อุตสาหกรรม อุตสาหกรรมการคมนาคมไปสู่ธุรกิจคมนาคมธุรกิจ ทางด้าน ออนไลน์ทางด้านโซเชียลทางด้านดาวเทียมหรือทางด้าน ดิจิตอลสมัยใหม่มันเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยไปนู่นหมดแล้ว ฉะนั้นโรงงานมันเข้ามาตั้งเรามีการส่งออกมีการส่งออกส่งออกส่งออก GDP เราถึงต้องบวกเอาบวกเอาแต่เวลานี้ GDP เราลบเอาลบเอาลบเอาจนเป็นหนี้สาธารณะอย่างที่ผมบอก8ล้าน9ล้าน10ล้านเหมือนกับประเทศพม่า เวลานี้มันถอยหลังลงคลอง ถอยหลังอย่างที่กระผมได้บอกกับท่านว่าหลังจากพลเอกมินอ่อง หลังจากพลเอกมินอ่องหลาย ได้ยึดอำนาจแล้วก็อ้างว่าเขาทำถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ ที่จริงมันก็ใช่ของเขาเพราะรัฐธรรมนูญเขาร่างมาอย่างนั้นเขาบอกมาอย่างนั้นให้พลเรือนปกครองบ้านเมืองโดยองซานซูจีเสร็จแล้ว5 ปีก็ยึดอำนาจเหมือนกับประเทศไทยกะลาแลนด์เปียบเลย5 ปียึดอำนาจปฏิวัติยึดอำนาจเมื่อปี 2549 รัฐบาลโดยการชนะการเลือกตั้งของพรรคไทยรักไทยและก็พรรคพลังประชาชนมีคุณสมัครสุนทรเวชเป็นนายกสมชาย คุณสมชายเป็นนายกมีคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกหลังจากนั้นคุณประยุทธ์ก็ลากปืนมายึดอำนาจ ไม่เกิน5 ปีครับแล้วก็ย่ำเท้าอยู่กับที่7 ปีที่เป็นทายาทเผด็จการทายาทอสูรมา7 ปี ฉะนั้นมันก็คือกันละวะกับพม่าถ้าพม่าหรือเมียนมายังเป็นอย่างนี้มันก็จะตามไทย ฉะนั้นพี่น้องคนพม่าบอกว่าถ้าไม่สู้มึงก็อยู่อย่างไทยอยู่อย่างไทยอย่างไงล่ะครับ พี่น้องทั้งหลายลองคิดดูสิครับ เอาความรู้สึกตรองดูว่าเรามาอยู่จุดนี้ได้ยังไง เมื่อวานนี้มีจดหมายจากผู้นำการยึดอำนาจของพม่าพลเอกมินอ่องหลาย ได้จดหมายมาถึงเพื่อนรักที่ชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จดหมายถึงพลเอกประยุทธ์ขอให้ไทยสนับสนุนประชาธิปไตยในเมียนมา ผมฟังแล้วผมก็กลิ้งตายโหงเลยครับขำกลิ้งเลยครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีกลาโหมยืนยันพร้อมสนับสนุนกระบวนการประชาธิปไตยในเมียนมาหลังจากพลเอกอาวุโสมินอ่องไลผู้บัญชาการทหารสูงสุดของเมียนมา ได้ส่งจดหมายชี้แจงเหตุผลการนำกองทัพยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือน พลเอกประยุทธ์ก็เปิดเผยจดหมายส่วนตัวของเพื่อนรัก ที่ชื่อ มิน ที่ชื่อพลเอกอาวุโสมินอวยหัวของเอ้ยไม่ใช่มินอ่องหัว มินอ่องหลายครับเปิดเผยทีนี้ ผมจะพากไทยเป็นไทยให้ฟัง ให้เสียงภาษาไทยโดยบุญรวีครับโดยบุญรวีจะให้เสียงภาษาไทย ประยุทธ์เพื่อนรัก กูชนะแล้ว ไอเนี่ยคำว่าไอฉันเนี่ยภาษาอังกฤษไอเนี่ยมันแปลได้เป็นผมเป็นกูเป็นอัว ถ้ายูเนี่ย มันแปลได้ภาษาไทย ยูเนี่ยแปลว่ามึง นะลือ มึงลือ หรือไอ้เหี้ย แล้วแต่ถ้าเพื่อนรักกันหน่อยเฮ้ยเป็นไงวะไอ้เหี้ยสบายดีเหรออันนี้ไม่โกรธกันถือว่าเป็นเพื่อนรักกันไอ้นี่เขาเพื่อนรักกันครับ เขาเพื่อนรักกันมินอวยหัวของไอ้มินอ่องมินอ่องมินอ่อง มินอ่องหลายชื่อจริงก็ชื่ออีมินอ่องหลายทีนี้ไอ้มินอ่องหลายเนี่ย ประเทศของเขาเนี่ยเวลานี้หลังจากยึดอำนาจโอ้โห ทั้งพยาบาลทั้งหมอทั้งวิศวกรทั้งนางงามออกมากันเต็มไปหมดแล้วครับ เต็มไปหมดต่อต้านในการยึดอำนาจ ไม่มีใครแล้วครับที่จะเอาการยึดอำนาจบ้านเมืองกำลังไปดีคุณก็มายึดอำนาจ แม้กระทั่งชนกลุ่มน้อยนะครับ ชนกลุ่มน้อยอย่าว่าแต่ดาราอย่างอะไรไปทาคนดาราชื่อดังของพม่า เขาก็ไม่เอาด้วย เรียกว่าชุมนุมกันเต็มท้องถนนของพม่าเลยใช่ไหมครับ เป็นครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ที่พม่าเขารวมใจรวมตัวกันเพื่อต่อต้านการยึดอำนาจ ของไอ้มินอ่องเนี่ย เขาต่อต้านเพราะว่าเพิ่งได้ประชาธิปไตยถึงไม่เต็มใบได้มาแค่นี้ก็ยังดีอยู่ไม่ถึง5 ปีมึงเอาแล้วแอนแล้ว นะอย่าว่าแต่คนพม่าเลยครับ คนชนกลุ่มน้อยเขาก็ไม่เอาด้วยอย่างเช่นพลเอกเจ้ายอดศึกเนี่ย พลเอกเจ้ายอดศึกอยู่ชายแดนไทยอยู่ในเขตพม่าเป็นผู้นำรัฐฉาน พวกคชิน ซึ่งเป็นพวกผู้ชนกลุ่มน้อยครับคชินฉาน คยากะเหลี่ยงมอญอารักันพวกนี้ไม่เอาด้วยกับการยึดอำนาจ ไม่เอาด้วยกับการยึดอำนาจฉะนั้นจะเห็นว่าวันนี้โจไบเดน ได้ประกาศคว่ำบาตรแล้วล่ะครับ คว่ำบาตรประเทศพม่าโดยการนำการยึดอำนาจของ พลเอกอาวุโสมินอ่องไหล มินอ่องไหลโดนคว่ำบาตรฉะนั้นผลของการคว่ำบาตรมันมีเยอะแยะมีเยอะแยะหนึ่งคุณจะทำธุรกิจธุรกรรมการเงินการธนาคารกับสหรัฐอเมริกาไม่ได้ นะและโรงงานบริษัทที่มาเปิดกิจการในพม่า คุณก็จะทำกิจกรรมกับ บริษัทในสหรัฐอเมริกาไม่ได้ ซึ่งจะโดนหมดโดนยึดทรัพย์โดนอะไรโดนตามหมด เพราะโจไบเดนเนี่ยนโยบายของเขาเนี่ยเป็นนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน เขาประกาศชัดเจน ว่าเขาจะยืนหยัดเพื่อประชาธิปไตยไม่ว่าที่ใดก็ตามที่ตกอยู่ภายใต้การโจมตี เอาแน่ครับ ประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกาประกาศเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2564 เรียกว่าเป็นสัญญาประชาคม ฉะนั้น ผู้นำในการยึดอำนาจมินอองไหล กดบัตรคิวได้เบอร์หนึ่งเลยครับ ฉะนั้นเบอร์สองเตรียมกดบัตรคิวได้ คุณประยวยเตรียมไปกดบัตรคิวรอไว้เลยเบอร์สอง รอไว้เลยว่า สหรัฐอเมริกา จะดำเนินการอย่างไรกับประเทศที่บอกว่า คุณเป็นประชาธิปไตยแบบไทยๆหรือแบบไทย แล้วข้อเท็จจริงมันเป็นความจริงอย่างนั้นหรือไม่ ความจริงคุณไม่ได้เป็นประชาธิปไตยแม้แต่กระเบียดนิ้วเลยไม่ว่าจะไทยกาลาแลนด์หรือพม่ากาลาแลนด์ ไม่ได้เป็นเลย คำว่าประชาธิปไตยประชาบวกธิปไตยคืออำนาจของประชาชน อำนาจของประชาชนที่ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่7พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานอำนาจนี้ให้กับปวงชนชาวไทย ไม่ได้พระราชทานอำนาจนี้ให้พลเอกประยุทธ์ไม่ได้พระราชทานอำนาจนี้ให้กับคณะใดคณะหนึ่ง ฉะนั้น คุณอย่าสับสนเรื่องประชาธิปไตย แล้วคุณบอกประชาธิปไตยแบบไทยๆแบบไทยๆอะไรของคุณ คุณสืบทอดอำนาจมา5 ปีแล้วคุณก็ต่อท่ออำนาจของคุณโดยการตั้ง วุฒิสมาชิก ที่สื่อมวลชนเขาทนไม่ได้เขาเรียกว่าสภาปรสิตนี่แหละ คุณทำอย่างนี้แล้วคุณก็เอาไอ้สภาของคุณที่ตั้งมากับมือเนี่ยให้พลเอกประวิตรเป็นประธาน ตั้งไอ้250มาเลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกในสภา พอประยุทธ์เป็นนายกเสร็จประยุทธ์ก็ตั้งประวิตรเป็นรองนายกประวิตรก็ตั้งประยุทธ์เป็นนายก ประยุทธ์ก็ตั้งประวิตรเป็นนายกเป็นเก้าอี้ดนตรีอย่างนี้จนชาวบ้านเขาหัวเราะกันทั่วโลกนะครับ ทั่วโลกนะครับ ฉะนั้น วันนี้ มันก็เป็นวันที่ท่านฟังแล้วรู้สึกงงและงวยไหม งวยไหมพลเอกอาวุโสมินอ่องได้จดหมายถึงเพื่อนรักที่ชื่อประยุทธ์ ให้สนับสนุนประชาธิปไตยในพม่า ประยุทธ์บอกโอ้ยสนับสนุนอยู่แล้ว แล้วก็ประกาศไปถึงพี่น้องประชาชนคนไทยว่าอย่าไปยุพม่าให้สู้ เพราะพม่าเขาเป็นประชาธิปไตยนำโดยไอ้มินอ่องมินอวยหัวของแล้ว ฉะนั้นอย่าไปยุให้เขาสู้เขาตีกระมังปังปังปังคุณมาตีบ้างคุณก็โดนจับเห็นไหม เห็นไหม คุณก็โดนจับ และไอ้คนที่โดนจับแล้วไม่ได้ประกันตัวติดคุกอยู่มาตรา112ยังมีอีกหลายมาตราปรากฏว่า เพนกวินอาจจะเจอคุกถึง 580 ปีก็ได้ นี่แหละครับประยุทธ์เขาถึงเตือนว่าเฮ้ยคุณอย่าไปยุคนพม่า นะ ใครยุใครกันแน่ ก็พี่น้องชาวพม่าเขาบอกว่าถ้าพม่าไม่สู้มึงก็อยู่อย่างไทยถ้าพม่าไม่สู้ พี่น้องก็อยู่อย่างไทย พวกพี่น้องคนไทยก็กลับมาคิดกันเฮ้ยมันอยู่ยังไงวะอย่างไทยอ๋อไอ้อย่างหนึ่งกูตกงานขายของไม่ได้ นะเวลามาจากอีสานมาหาบไข่ขาย หาบไข่ขายฟังผมไม่ดี อย่าไปคิดลึกคิดลึกไปคิดนู่นคิดนี่ไม่ได้ฟังรายการผมต้องคิดตรงๆนะหาบไข่ขายบางคนมาจากร้อยเอ็ด สองหาบสายทานจุดเตาอั้งโล่เสร็จแล้วเอาตะแกรง มาปิ้งไข่ขาย ซื้อมาใบละบาทกว่า20 บาทกว่าขายบาท50ขาย2 บาทกำไรไม่ถึงบาทกว่าจะได้กำไรบาทหนึ่งเนี่ยคุณต้องขายไข่100 ใบถึงจะได้100 บาท แต่เวลานี้อาชีพนี้มันน่าจะเป็นอาชีพสงวน CP เอาไปหมดแล้ว เซเว่นเอาหมดแล้วเข้าไปซื้อในเซเว่นหมด นี่คือการครอบงำทางการค้าใช่ไหม นะท่านทั้งหลายก็รู้ผมต้องคุยกันยาว มีอีกหลายอย่างที่คนไทยหากินไม่ได้ ขายขนมจีนก็หากินไม่ขายขนมนะข้าวเหนียวถั่วดำข้าวเหนียวนู่นข้าวเหนียวนี่มันมีหมดในร้านสะดวกซื้อ ในหลายประเทศเขาไม่ยอมนะครับ ในประเทศจีนเองเขาก็ไม่ยอมให้ร้านสะดวกซื้อพวกนี้ตั้งทุกหัวถนน แต่ในเมืองไทยแม่งมีหมดหัวซอยท้ายซอยกลางซอยมีหมด ในประเทศออสเตรเลียไปถามนี่แฟนคลับผมบอกมาผมไปหลายครั้งไปทำธุรกิจที่นั่นไม่ค่อยได้สังเกตแต่ก็รู้อยู่ว่าร้านสะดวกซื้อนี่เขาอนุญาตให้มีในเฉพาะปั๊มน้ำมันเท่านั้น นี่คือในประเทศออสเตรเลียที่เขาปกป้อง ผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน แล้วในประเทศไทยกาลาแลนด์แม่งปกป้องอะไรกัน ปล่อยให้รังแกคนจน นี่แหละครับเขาถึงเป็นเพื่อนรักเพื่อนเกลอเพื่อนที่มีความคิดเหมือนกัน <laughs> กับไอ้พลเอกอาวุโสมินอ่อง แล้ว ประยุทธ์ก็ เดินหน้าบอกเอ้ยกูสนับสนุนมึง มึงประชาธิปไตยใช่ไหมเออมึงประชาธิปไตยโอ้โหเยี่ยมเลยเหมือนประชาธิปไตยบ้านกูเลยเว้ยสนับสนุนกันแล้วก็มาบอกพี่น้องประชาชนบอกเฮ้ยอย่าไปยุคนพม่านะมึงไม่ต้องไปยุคนไทยเราก็อยู่ของเราอย่างเงี้ยเราก็อยู่แบบไทยเออเหมือนกับคนพม่าพูดมึงไม่สู้ก็อยู่อย่างไทย <laughs> อยู่อย่างไทย นี่มันเป็นอย่างนี้นะครับแล้วเสร็จก็ เขาก็สู้ฮะ เขาก็สู้ เขาสู้เขาออกมาตีค้องตีกำมังตีกะลาบ้างโป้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 งก็โดนไล่จับ ก็โดนไล่จับจะจุดติดไม่ติดก็ฟังกันต่อไป นี่คือความช้ำใจของกระผมที่ผมบอกว่าถึงเวลาแล้วเราต้องประกาศไทยสู้อย่างที่ผมทำเสื้อเนี่ยสวยมากครับเราก็ประกาศไทยสู้เราบอกเลยครับ ว่า คนไทยสู้เว้ย สวยสีดำสวยมากครับสวยมากสั่งจองมาได้ในจอผมมันจะมีนะครับไม่ต้องโทรมาสะดวกกว่าคือเข้าทางไลน์ เข้าทางไลน์มันจะมีเบอร์ไลน์หมายเลขโทรศัพท์ของไลน์ที่หน้าจอแล้วก็เข้ามาที่ไลน์แล้วพิมพ์เข้ามาจะต้องการซื้อไปแจกกี่ตัวกี่ตัว ราคาตัวละ490 บาทมีเบอร์ L เบอร์ M เบอร์ M เบอร์ L XL นะครับคนไทยสู้เว้ยแล้วก็มีโลโก้ของ YouTube มีลายเซ็นบุญรวีแล้วก็มีชื่อรายการข่าวทะลุไมค์ นี่คือความครบเครื่อง มันให้กำลังใจตัวเองว่านี่ตรุษจีนแล้ว ตรุษจีนแล้วมันจะต้องมีอะไรดีๆมันต้องฮึดสู้บอกเฮ้ยคนไทยสู้เว้ยเราไม่ได้ไปสู้กับใคร เราสู้กับอุดมคติของเราว่าเราจะไม่ยอมให้ใครเนี่ยเข้ามาละลานเราจะสู้เพื่อความไม่ยุติธรรมเราจะสู้เพื่อความเสมอภาคเราจะสู้เพื่อการกินดีอยู่ดีเราจะสู้เพื่ออาชีพให้การค้าของเราขายได้ให้ธุรกิจขายได้จะขายส้มตำขายรถเข็นขายหมูปิ้งขายเนื้อปิ้งหรือจะเปิดร้านค้าเล็กๆใหญ่ๆมันเป็นกำลังใจให้ตัวเองและโดยเฉพาะในช่วงตรุษจีนมันเป็นกำลังใจจริงๆแล้วมันเป็นโชคอย่างหนึ่งที่ เหมือนกับคาถาอย่างหนึ่งเหมือนกับสิ่งปลอบใจอย่างหนึ่งเหมือนกับเรื่องที่อยู่ในใจฮึดสู้เฮ้ยกูเป็นคนไทยคนไทยสู้เว้ยจองเข้ามาได้เลยนะครับไม่ต้องจองครับของมีอยู่แล้วและตอนนี้ทยอยส่งมี2สีอย่างที่ผมบอกสีขาวกับสีดำนะครับสีขาวกับสีดำสวยมากจริงๆผ้าเป็นผ้าคอตตอนอย่างดีซึ่งบุญรวีเลือกสรรมาแล้วนะครับว่า1รับประกันได้ไม่หดไม่ย่นไม่ย่อไม่ย่อท้อ สุดยอดจริงๆนะครับก็สำหรับแฟนคลับทั้งหลายที่สนใจและก็อุดหนุนกันที่เป็นแฟนพันธ์แท้ของบุญรวียมจินดาแฟนพันธ์แท้ของข่าวทะลุไมค์แฟนพันธ์แท้ของบุญรวีตีข่าววันนี้ลาไปก่อนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกราบขอบพระคุณอย่างมากแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ